ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โพอิงฟ้าหน่อยได้ไหมคะสักสามคน
โอ้โห
โอฟ้ามาค่ะ
top three
ไม่น่าจะ
เอาห้าก็ได้แม่ง่ายดี
อ่าอ่าอ่า
อืม
ห้าอ่ะ
เคาะยากมากเลยแต่ว่าก็น่าจะไม่หลุดที่ทุกคนคิดคิดกันเอาไว้เพราะว่าถ้ายังถ้ายังรักษามาตรฐานไว้ได้ดีอะไรเงี้ยก็ไปรอลุ้นเอาในรอบของแบบบางคนก็คือมีแอบเชียร์ลึกๆในใจ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของแบบการตอบคำถาม blend ที่แบบบางทีอาจจะมีความตื่นเต้นหรืออะไรก็ แต่ทุกอย่างมันก็ยังมาเพิ่งจะครึ่งทางยังมีเวลาให้ได้แก้มือ อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวที
แปลว่าบางคนก็ยังทันอยู่
ทันอยู่ค่ะทันอยู่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ พัฒนาให้ทันแบบก้าวกระโดด
อ่ะถ้าสามชื่อเราพูดได้ไหม ในใจเอาในใจเพราะว่าเราเราแบบ
เอาที่ตัวเองชอบ
ชื่อย่อก็ได้นะคะสอนย่อก็ได้
เออโผเราโผเราในใจเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
หนูพูดแล้วนะมันใจนี่อะสิ
ฟ้าคอให้หน่อย
มันจะแต่หนูไม่มีผลกับการตัดสินใจนะคะไม่มีไม่มี
อ่า อ่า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 
ก็คิดว่าจริง ๆ ก็จะเป็นเป็นหลักตัวเต็งนั่นแหละที่เรามองมองไว้อะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมี
วีนา
เป็นหนึ่งหนึ่งในสามค่ะหนึ่งในสาม
แม่ฉันทำเก่งมาก
อีกสักสองชื่อคะ
เออจับมืออ่ะจับมือก็ได้
มาสองอีกสองคนเมื่อกี้หนึ่งคนอีกสองคนสองคน
เออเออสองสองสอง
จริงๆก็แอบเชียร์กรุงเทพด้วยแอบเชียร์กรุงเทพด้วยค่ะค่ะใช่
แอล แล้วก็ใครอีกจังหวัดหนึ่งใครอีกจังหวัดหนึ่งดี
อีกหนึ่ง อันนี้เว้นเว้นไว้ให้มามืดละกัน
เออ
นี่แหละภาคเหนือได้แล้วโพอิงฟ้า
เออ